When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ตามล่าหาลูกไหนกัน
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time.
อยากกินลูกไหนมากเลย
In the bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute.
Lifestyle by tan สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าธัญจะมากิน ลูกพลัมนะคะ แต่มันเป็นพลัมอะไรไม่รู้อะ ลูกเล็กมาก ไม่ได้ไปซื้อที่แมคโครหรอก ป้าธัญน่ะไปซื้อที่โรบินสัน แมคโครมันจะลูกใหญ่เนาะ อันนี้น่าเป็นลูกพลัมหรือลูกไหนก็ไม่รู้ ลองลูกดำๆนี้ก่อนนะคะ ลูกดำๆมาหวาน ข้างบ้านเขาเปิดเพลง ไม่รู้ว่ามันจะเข้าโทรศัพท์เราหรือเปล่า น้ำแตก ลูกนี้ซื้อลูกดำๆมาเลยกว่า ลูกแบบเนี้ย ไม่ค่อยไม่หวาน ลูกดำๆจะหวาน บางลูกมีขมนิดๆด้วยนะ ป้าทันจะบอกว่า ช่องป้าทันอะ โดนบล็อก ผู้ติดตามนะ คือหมายว่าป้าทันอะ ไปกดให้เขาไม่ได้ ป้าทันต้องรอให้เขาอะมากดติดตามให้ป้าทันก่อน คือป้าทันไปกดได้แต่ว่า มันเหมือนมันกดทิ้งอะ คือไปกดแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหาเราไหมมันก็เสียโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่า YouTube มันแจ้งป้าทันว่า คุณอะไปกดติดตามคนมากกว่าที่เขาจะมาติดตามคุณคือมันไม่ balance กัน ช่วงนี้ป้าทันก็เลยรอว่า ให้ใครมากดติดตามป้าทัน คือป้าทันถนอมอ่ะถนอมที่ว่า ให้โอกาสคือไม่ใช่ว่าให้โอกาสสิคือถนอมว่าให้เพื่อนอ่ะ มากดติดตามป้าทันก่อนเพื่อที่ป้าทันอ่ะ จะได้กลับไปกดติดตามเขาได้ ส่วนตัวป้าทันอ่ะ จะไม่กดไปกดติดตามใครก่อนแล้ว เพราะว่าป้าทันโดนบล็อกค่ะบล็อก ป้าทันก็เสียใจนะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ป้าทันต้องปั้นซับอ่ะเอางี้ดีกว่าเพราะว่าป้าทันชั่วโมงของป้าทันมันก็ได้แล้วเนาะแต่ว่าที่ป้าทันอัดคลิปเนี้ยก็ไม่รู้ว่าป้าทันจะออกเมื่อไหร่นะเพราะว่า ป้าทันทำคลิปไว้ก่อนล่วงหน้าคลิปนี้อาจจะออก หลังป้าทันผ่านกดแล้วก็ได้ เอาเป็นว่าช่วงนี้ป้าทันโดนบล็อกอยู่นะคะ ไว้ให้ใครมากดติดตามป้าทันอะมาดูป้าทันอะ กดให้ป้าทันก่อนนะเพราะว่าป้าทันจะได้กลับไปกดให้ ส่วนตัวของป้าทันอะ จะไม่ไปกดให้ใครก่อนแล้ว ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาป้าธัญนะคะ ขอบคุณทุกบ้านทุกช่องนะคะ อย่าปล่อยกันนะคะ จับมือกันเดินนะคะ พี่น้องจ๋า กินตัว บางลูกก็หวาน บางลูกก็ไม่หวาน ลูกใหญ่ จะลองกินลูกใหญ่ มันหวานเปรี้ยวๆ กินหลายกะเค็ดแขว พรุ่งนี้คงได้จุดๆอ่ะ ป้าธัญก็ ทานไม่หมดนะคะ ประมาณกิโลหนึ่ง เนี่ยป้าธัญซื้อมากิโลหนึ่ง ป้าธัญก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกบ้านทุกช่องนะคะ ที่เข้ามาดูบ้านป้าธัญดูแล้วก็อย่าลืมกด
Life in a world that keeps changing.
ติดตาม กด ไลค์กดแชร์ให้ป้าธัญด้วย นะคะ
Think that it's progress you're making.
บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
Copy and paste pretty faces all the time.
เลิฟจ้า
Pictures so perfect we play through. Only 'cause you said.